มีสัตว์
มาแล้วครับมาแล้ว
เบิ่งเบิ่งอย่า
ฮะอิหยัง
มีสัตว์สงวนเด้ออย่าไปยุ่งไปแตะเป็นเด็ดขาด
อิหยังอะ เฮ้ยอิหยังอะ
ดอกเตอร์สมพงษ์
เอาคืออิหยังอะ
หวงแรง
เหรอ สวัสดีครับอุ้ยครั้งแรกพี่ทุกคนครับ อันนี้คือครั้งแรกของผมที่มาบ้านอุ๋งอิงนะทุกคนครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของกันนี่
พี่ฮัลโหล
ครั้งแรกบอกอ้ายอะ
แม่น
นะครั้งแรกสวัสดีครับ
ซื้อเนื้อ
สวัสดีครับ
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 คือยังมาหลายแต่ปลาเค็ม
ซื้อเนื้อตอนแรกว่าเจียนเอาไก่มาต้มเนาะพ่อแต่ว่าหาซื้อไก่บ่ได้แม่นครับก็เลยได้เอาเนื้อมาออม มี
ไม่มีไม่มี
ยังนี่ครับ
เนาะไหนๆก็ลองผ่าแดงแล้วก็
ไล่
เนี่ยคือใส่วิกแต่เมื่อคืนไม่ถอดหรอกนะ
ไม่แต่งก่อนเลยใช่ไหม
ตัวแทนเงาะ
ไก่ใส่หลอกหมอลำไปเลย อ้วนมากจากทงหน้า
งอนแล้ว
นี่ยังกินอะไรเนี่ยเขาพูดอีกแล้วบอก
กินนมจีนก่อนปีหลัง
นมจีนอีกแล
ก็แต่คือละพอนากันกันกัด
้ว
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยฟังของกันครับ
แกงนอบ่ทันได้แกง
วัดก็บ่แม่น
แกงนอ
เงาะรถก็บ่แม่นเงาะนัด
เงาะนัด
บอกงอกกับพ่อเมนบอกนัด
เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอห้องเนี่ย โอ้
โอ้โห
มันเป็นสากธรรมดาด้วยนี่ มันคือสาก เออ คือสากบอกแห้งว่าได้ปากติดอันฉีก
เออ ตาแบบตะโกน
อุ้ยตัวนี้ห้องตุ๊กตาเหรอเนี่ย
มีห้องตุ๊กตาอยู่นี่
เป็นยังไงนี่
อุ้ยนี่อะไรอะแกมันคืออะไรวะ
ไม่เคยพอเนาะแม่
พอดแม่นี่มัน นี่มันโคตรสากเลยนี่
สาม
ไม่เห็นยังไงไม่นางบ่
ตำยานาง
ไม่
ตำยานาง
ตำเย็นได้แกงนอ แกงน้ำหมู
แกงหน่อใหม่
ฝีมือของแม่ อันนี้ห้องอะไรอะ
อันนี้ห้องตุ๊กตาครับใช่แล้ว
หรอ โอ้โห
ฮัลโหล แม่ทำอะไรอยู่
ค่ะ
แม่กำลังจะซักผ้ามันมีไก่ไหมแม่ไปย่างตลาดในเมืองมากเลย
เออ
ไม่มีแล้ว
ไปย่างตลาดปางกูกะหน่อยบ่มีหยังวันนี้ก็เลยมาย่างตลาดในเมือง
เขาว่ามันจะมีตอนนั้นแรง
กับบ่มีมีแต่ไก่เหลืองไหม
แต่บ้านมันหายากอย่า
เขาเจ้าก็เลยว่า
บ่ต้องไปกินมันหอมมันสิเป็นโรคเก่าโรคสิบ
โอ้ย
อืม
ก็ไม่ได้กินโดดเนาะ
กินมัน
เอาแม่จะไปตอนไหนเนี่ย โอ้โอ้
ก็เลยซื้อเนื้อมา
กินทำมากกว่าบ่
อืมแม่จะไปโรงพยาบาลตอนไหนแม่
เมียน มาลาบมาก่อยแล้วก็มาออม
จักหน่อยพุ่นล่ะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเนาะ
ช่วง สายๆพุ่นล่ะ
ที่ไปมื้อนี้ได้สิ
แม่น
แม่จะไปผ่าตัด
ไปบ่โดนดอกเขาเฮ็ดแล้วก็มา
อืม
โอ้ย
ไหน
อะไร
ขอดูบ้านหน่อย
นี่ไง
นี่ห้องตุ๊กตา แต่ตุ๊กตาในนี้คือเยอะมากเลยนะ
แล้วตอนนี้กลายเป็นห้องห้องนอนแล้วนะ
อ๋อติดแอร์ไป ติดเนาะเพราะยีหนาประมาณแอร์เนาะ
ยัง ไม่ แกทำเป็นห้องตุ๊กตา
เหรอตอนอันนี้นอนก่อนใช่ไหม
ตาก็เลยทำให้นอนก่อนมั้ง
อืม
เสียงใคร
เฮ้ย
ของน้ำยังปลอมาอ้ยู่เฮ็ดหยังอาบหรือบ่น้ำ
มาแล ว
ไม่ได้อาบขอในอันหนึ่ง
ขอหยัง
แม่สิไปใส่
บ่บอก
ฮะแม่สิไปใส่
บ่บอก
แม่สิไปใส่
ไปเที่ยวอเมริกา
ไปน้ำเด้ออาบน้ำก่อน
ขึ้นเครื่องบิน
ได้ยินบ่
ไป
แม่
ขึ้นเครื่องบิน
ซื้อผ้าแพร่ขึ้นเครื่องบินพาไปอาบน้ำเร็ว
แม่
หยัง
ไปน้ำเด้อ
ไม่ได้นอนบ่
ไม่ไปหรอก
แม่สิไปทาน
อีหลานอนดีกว่า
ขี้เหนียว
มีเมนูมาเสนอ วันนี้ที่ไป
อย่าหยุดสี่จะคิดเลยมาใช่บอกชมพงไปดาบ
หญิงไปจัดการไปไล่ลง
คือหู คือหูไปเบิ่งแบบมันยังบ่
อย่าสุคิด
ๆมันมันนิดเดวๆหรอบอก
มันเป็นเครื่องไม้ที่ไม่ดีที่สุด
เป็นสัตว์สงวนบอก
เนียนโอ้อะไรอย่างกินน้ำแข็ง
ใส่ใส่ใบบักขามกับสีแสบเนาะ
พ่อจะกินตัว บ่แม่นอ้าย
โอ้ยว่ากันหยุดสิกินมันเด้อ
ไหนอะไม่เห็นเลยอะ
ลาดจนพากันจะสิกินมันเด้อ
กับปั่นเส้นที่ขั้วเขาดังอึ้งเปิ้นมัน
น่าน้ำอ้อยกินเนี่ย
ว่าไง
เด้ยิ่งหน่อยบ่กินดอกมีเนื้ออยู่
วันนั้นลงมาเถียงคือมีน้ำอ้อย
ใส่
เด้
บ่ฮู้คือกันไผเอามา
บอสื่อมาว่าหัน
ถือมาครับ
ตกใจ
อันน้ำเปล่าในถังแดง
เจ๊นั่งกินมีเอี่ย
ยังไม่กินด้วย
น้ำเย็นอยู่
น้ำเปล่าในถังแดงเลยครับ
มากินด้วยหน่อย
จะทำอะไรนะคะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสมพงษ์อะ
เอาเอานี้เอานี้ได้ไหมเอานี้นะ
แม่รับไปแล้วบอก
เปิดกินบานบานจากของว่าเราเดียวกับเปิดกินเลย
ครับ
ได้
โอ้ย โอ้นี่ไง
เนี่ยกินแล้ว
โอ้น้องอยู่หมองนี่เลย
เอ้ยเอ้ยถ้ามีคนละมือครับถือปฏิเปิด
อืม ผสมพงษ์
เรียนเรียนยัง
โอ
แมน้
ยหนอนี่สัตว์สังวนอุ
แล้ว
เจ้ากระมุนข่อยกระมุนนี่บ่ได้กินนี่นี่
หญิงว่า
แมน
อืม
กินน้ำไข่พอมัน
เอาเลย
ไปไหน
ปวดหัวจ้ะ
ก็เอาแล้วนกเห็นกินเลย
พ่อบ่จ้ะ มันมาพ่อ
ญาติหมอมานอน
มันมาพ่อมันเกินมันบ่อยมันเกิน
ไปยัง
ลุยๆเนาะ
นี่แทบธรรมดาดีนี่ นอนไทย ถ่ายแบบไม่ธรรมดา
โดนบอก
ค้ากินหางเขา
หาขึ้นเอา
บ่สนว่าเป็นสีอื่นตัว
เป็นอย่างไร
นี่เป็นครั้งแรกเลยของผมนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
การลบคือของไอายแล้วไอไม่เปิด
เปิดแล้วเปิดแสงแล้ว
เฮ้ยพี่น้องครับถูกครับโอ้โหมาถึง
แต่มันเป็นฟิล์มกันเสือก
บ้านแล้วนะครับ แม่ไปแล้วบอกพ่อ
เจ้า เจ้าไม่บอก
ไปแล้วประมาณนี้เนาะเมื่อหลับไม่ได้เลยอะ
เจ้าไม่บอก
ใน
อันอัน
เขาเ
เนื้อ
นี้ก็
อง
เจ้าเป็นผู้พายหัน
มื้อนี้อาราสีมาให้ไอ้ายให้ว่าเป็นแต่ว่าอารา
เอาเดียวว่าหัน เจ้าแท้
จำมือเดี๋ยวบอ
สีมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน
จำมือ
แต่ถือเงาะมันบ่งาม
ลอยจอย
ไปบุกตลาดมาได้นี่
สองเครื่องนี้ก็ครีมกันครีมกันเสีย
ผสมพงมาอยู่หม่องนี้บ่
พี่นอดพี่สิว่าดลน่ะ
ตัวเดียว
แน่เราทำอะไรกินอะ
มาเว้านำแหละ
พี่ศิวดลมามืออื่น
ฮะได้หยังกินได้หยังกิน เจ้าบ้านเฮ็ดหยังซอยกินเฮ็ดหยังไปสู่กิน
มันเป็นหยัง
เฮ็ดให้แน่กินให้กินแน่นี่หาซื้อเนื้อมาไปเฮ็ดสู่กินแหน่
ยังมัน
สุจุ
ซอยจูโอ้ยกูจะซอยจู
กินข้าวโจอีกแล้วบอก
ก็จุอีกแล้ว
กินเป็นบ่นี่
กูอยากกินบ่เก่งซอยจู
ไปเบิ่งเนื้อมันงามบ่นั่นย่างไปเบิ่งมันเป็นตัวซอยว่าจุอะ
นี่ซอยจูเดี๋ยวเป็นจังซี่
กินดิบบ่ได้แต่ว่าเป็นแต่บ่ได้กินแบบกินหลาย
แต่เนี่ยมามากินก่อยก่อยก่อย
นี่ซื้อมา
กินได้ปะเนี่ย
อะไรให้หยังเอ้ยอายให้หยัง
กลัวเลย
ซอยซอยไปพี่ออม
ซอยก่อน
มือสังหาร
ซอยซอยถึงจูซอยถึงออมเฮ็ดถึงลาบ
เนี่ยแม่นแม่นถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มีวะเนี่ย
เฮ็ดถึงเฮ็ดทุกอย่างอะ
ใช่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 
ใช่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 ถูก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 
เออถูกต้องถูกต้อง
มันหลายเว้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ
อืมนี่แหละ ไปตามหามันบ่ได้ไกลแหม
ถูกต้องถูกต้อง
ซอยจุ
อ่าเอา
เจ้ากินข้าวน้อยๆข่อยจะชิมตอนน้อยๆได้ต่อ
มักบ่ ผมบ่ มักผมหรือมักหวาน
เอาคือเขาเฮ็ดนั่น
คิดซะว่าเป็นปลาแซลมอน
นี่ เอาแบบน้ำจิ้มที่เขาเฮ็ดเลย
โอเค
แต่ว่าเอาเอาไว้พี่ออมอัดซอยซอยซุ่มเนื้อเสือใส่
ได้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 
แม่นครับ
เอา
ไอออมให้ก่อยขวาเด้ออาย
ก่อนนะ
ก้อยขัวเนื้อเสือนำ
โอเค
เนื้อเสือซอยใส่นำมันจังแซ่บ
เนื้อเสือน่าจะอยู่นี่
เนื้อเสือ
อายกินพร้อมกัน
ฟ้าตับ
พี่สิไปนอนแล้วไปนอนไงบ่นี่
ไอ้พ่อนอนกินซอยจูกันจะพอนอน
ขันเนี้ยน้ำมัน
น้ำหาขางัวอยู่
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ จังว่าไทยอ๋อซอยจั่วจังว่าไทย
เนี่ย
ไม่ต้องพากันกินข้าวไปแม่ให้กินข้าวหรอบอก
มันคือ
ที่ได้เบิ้ง
โอ้ยเห็น
อากินพร้อมกัน
ไปกินก่อน
ไม่รุ่นยังไง
แบบกระชับแบบ
อันเองสมพงษ์กลับบ้านยัง
สมพงษ์โดนไล่ลงไปแล้วตอนแรกสมพงษ์เปิดคลินิกอยู่แต่ว่า
เหรอ
แต่ว่าพ่อเอกบอกว่าจะต้มสมพงษ์
นี่บอยไม่มีเสร็จบ่เนี่ย
แม่หน่อยก็เลยบอกสมพงษ์ปิดคลินิก
น้ำยาไหม เสร็จ
มื้อนี้บ่รับแขก
จังสีแล้วบ่
มาแล้วแค่
อะไรนะอะไรก็เป็นนั่นนั่น
ย่านแขกกิน
แต่นี่ตัวเสร็จบ่หรอเนาะ
พี่เหรอ
มึงคอยมาโจก
จ๋า
เบิ่งหนาล่ะ
นั่นล่ะ
ขั้นหัวเขียวนี่โจ๊กเกอร์ได้เนี่ย
เราไปจุ๊บไปจุ๊บกับไผมานั่นเต็มปากเลยนั่น
ฮะ
สิบอกพี่นัทเลย
อืมนี่ติน้องอยู่หม้องนี้ติอิหยัง
พี่พงษ์พี่พงษ์อยู่นะเอ้ย
นี่เห็นไหมเมื่อคืนได้เอ๊ะขึ้นมาห้องนี้ได้บ่
เจอพี่พงษ์เลยอะ
เหนือเพลง <laughs> วันนี้ขึ้นมาห้องเพลงในวัดไอ้บ่ฮู้จำเนื้อบ่ได้ก็เลยจดใส่มือ
ใส่อยู่ใส่พี่พงษ์อยู่ใส่
ของเก่านี่แหละพี่นัท
เอาคือบ่เคลื่อนไปได้เลยเนี่ยอยู่หม้องนั้นนี่
หา หาพี่พงษ์แล้วเร็วหาเนี่ย
เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้ไว้สวัสดีพี่น้องครับพอกันคลิปใหม่ครับ